จี ยู อาทิตย์หน้ามีโอกาสลงนะครับ อันนี้ดูระดับมันนะครับ ระดับมันมาชนแนว supply zone นี้ แล้วอาทิตย์ก่อนก็ลงเนาะ มาชนตรงนี้ แล้วก็ลง ทีนี้ มาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมมองว่ามันจะเด้งโซนนี้ ตรงนี้ โซน demand zone ตรงนี้ แล้วจะเด้งแล้วลงต่อ เพราะว่า เหตุผลเดียวเลยคือชน supply ตรงนี้ของระดับมัน และมันกำลังลงอยู่นะครับตอนนี้ แล้วมาดูระดับมันเห็นไหม ระดับมันก็เป็นเทรนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองลงนะครับ เด้ง sell นะครับ จี ยู แต่ถ้ามันขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูว่า day เนี่ยทำแท่งกลับตัวหรือเปล่านะครับ การที่มันจะขึ้นเนี่ย มันต้องขึ้นถึง high นี้เลยแล้วทะลุ high ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันลงมาตรงนี้ แล้วผมมองว่าตรงนี้มันเด้งแน่ แต่ทีเนี้ยเด้งแล้วถ้าเกิดทำแท่งกลับตัวใน หนึ่งวันก็รอ sell อีกนะครับ